นี่มาส่งงานนะฮะของร้านน้า Eak Diving นะครับ ครับก็ทั้งหมด 12 ลำนะครับ เป็นกำคอร่องนิ้ว 4 นะฮะ กำคอ 3 นะครับ แล้วก็มือสอด 4 นะครับ ก็จะภาพจะประมาณนี้นะครับ ทั้งหมดจะเป็นไม้ประดู่นะครับ สีดำก็จะเป็นไม้ประดู่ เป็นไม้ประดู่พ่นสีนะครับ ส่วนระยะชัก ที่ร้านเอก สั่งมานะครับ เป็นชัก 65 ฮะ ทิ้งปลาย 40 ทุกลำเลยครับ เป็นศูนย์ค่ายน้าเอกนะครับ นี่ ชุดนี้ศูนย์ค่ายน้าเอกนะครับ เป็นบูททองเหลืองนะครับนี่ ก็นี้ไม่เทสนะครับ เพราะมันเย็นแล้วฝนจะตกแล้วครับ เลยไม่เทส แต่ผมเทสได้หมดแล้วครับ โอเคนะครับ ใครสนใจสั่งทำ ติดต่อ ผมได้นะฮะ สอบถามใต้ คลิปก็ได้ครับ ส่วนใครสนใจ ซื้อเลยฮะ ที่น้าเอก เดี๋ยวผมทิ้ง Facebook น้าเอกไว้ให้ด้านล่างนะครับ ครับ ถ้าราคาสั่งทำสั่งที่ผม จะเริ่มต้นที่ 5,500 นะครับ เล็งศูนย์ ส่วนเล็งรางอยู่ที่ 3,500 นะครับ ถ้าชุดนี้ซื้อที่น้าเอก จะมีราคา2ราคานะครับ มี 6,000 กับ 6,500 นะครับ น้าเอกจะแถมยางแปซิฟิกนะฮะ แถมแว่น ที่ราคาสูงกว่าผมเพราะ มีปีกกัดลายนะครับ ถ้าสั่งทำที่ผมก็จะราคาเท่ากันนะครับ ถ้าเพิ่มปีกกัดลายก็จะราคาเท่าน้าเอกนะครับ โอเคนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ